วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว เป็นพื้นที่ท้องฟ้ามืด เหมาะสำหรับสายดูดาว สายเดินป่าและแคมปิ้ง ที่ผมอยากให้ทุกคนไปช่วงนี้มากๆครับ ที่นี่ภูด่านทอง เริ่มจากเรานัดกันที่สวนฮักแพง เป็นสวนของพี่บ่าวเสียงตอด พี่บ่าวเสียงตอดคือไกด์สำหรับทริปภูด่านทองนี้ครับ ใครที่อยากมาภูด่านทองติดต่อพี่บ่าวได้เลยครับ พี่แกรู้ทุกซอกทุกมุม ถ่ายรูปของภูด่านทองทั้งหมดเลยครับ พอเรามาถึงใต้ภูเขา แล้วก็ลงเดินต่ออีก ห้าร้อย เมตร มีความชันประมาณ สี่สิบห้า องศา เดินไม่ไกลก็เป็นทางราบไปจนถึงจุดชมวิวภูด่านทองแล้วครับ พอไปถึงก็เห็นพระอาทิตย์ตก ตกกลางคืน พี่บ่าวก็พาไปถ่ายภาพดาวตามจุดที่พี่แกแนะนำ ผมประทับใจมากๆครับ ถึงเช้าเราก็ออกไปรับแสงแรก ชมวิวยามเช้า ขากลับเราพากันไปหน้าผา จุดถ่ายภาพต่างๆ มีผากำแพงเมือง สวยแปลกตามากครับ มีหินเฉลียงรูปต่างๆ มีทุ่งดอกไม้ป่า หินพญานาค ภูด่านทอง เป็นมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยว เหมือนเรามาเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เบื่อเมืองที่ปรุงแต่ง มาภูด่านทอง แล้วจะรู้ว่าธรรมชาติไม่ต้องการการปรุงแต่ง แต่กลับสวยงามเสมอ ที่นี่ภูด่านทอง รอคุณอยู่ครับ